กองทัพอากาศไทยทำพิธีบรรจุเครื่องบินโจมตีแบบที่ แปด เครื่องบินโจมตีใบพัด เอ ที หก วูล์ฟเวอรีน เข้าประจำการหน้าฝูงบิน สี่หนึ่งหนึ่ง กองบิน สี่หนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ ในวันที่ สี่ ที่ผ่านมา ผู้บัญชาการทหารอากาศได้เป็นประธานในพิธีบรรจุเครื่องบินโจมตีเบาแบบที่ แปด เอ ที หก ที เอส เข้าประจำการหน้ากองบิน สี่หนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ โดย เอ ที หก วูล์ฟเวอรีน มีความเหมาะสมกับการปฏิบัติภารกิจบริเวณแนวชายแดน ในการลาดตระเวนติดอาวุธ อีกทั้งเป็นเครื่องบินโจมตีเบา จึงมีความเหมาะสมกับปฏิบัติการในยุคปัจจุบันมากขึ้น เนื่องด้วยภัยคุกคามไม่ได้มีแต่การรบเต็มรูปแบบ แต่การเผชิญกับภัยจากยาเสพติด และกลุ่มติดอาวุธก่อการร้าย เป็นภัยคุกคามต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน เครื่องบินที่นำมาจึงไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีค่าใช้จ่ายสูง แต่ต้องการเครื่องบินที่มีความเร็วไม่สูงมากนัก และติดอาวุธได้เพียงพอต่อการโจมตีภาคพื้นดิน ทำให้ เอ ที หก เป็นเครื่องบินโจมตีใบพัดที่มีค่าใช้จ่ายในการบินต่ำ ประหยัดเชื้อเพลิง จึงเป็นตัวเลือกคุ้มค่าและเหมาะสม โดย เอ ที หก ที เอส ได้ทยอยรับมาตั้งแต่ต้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนมีพิธีบรรจุเข้าประจำการในเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ